สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแท็กโพสต์ล่าสุดสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและยังมีผู้เสียชีวิตจากการติดโควิด -19 อีกหลายต่อหลายรายเลยทีเดียวซึ่งทางรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเร่งหาวัคซีนที่จะมาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนที่สุดซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็ได้ฉีดวัคซีนกันไปบ้างแล้วแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็เกิดปัญหาตามมาเนื่องจากประสิทธิภาพของวัคซีนไม่ได้มาตรฐานบางคนฉีดไปแล้วเกิดผลข้างเคียงล่าสุดนักแสดงพิธีกรหนุ่มแทค ภรัณยูที่มักจะถูกถามถึงเรื่องการทำงานของรัฐบาลเรื่องการฉีดวัคซีนอยู่บ่อยๆงานนี้เจ้าตัวก็ได้นำมาโพสต์ระบุว่ามีคนถามตลอดจะฉีดไหมยาอะจะฉีดไหมตอบเลยนะให้มันมีให้กูฉีดก่อนเถอะทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาไม่เอา1 ปีพวกมึงยังไม่เตรียมการอะไรเลยท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาสถานการณ์แบบนี้เข้าใจนะว่าฉีดยี่ห้อไหนก็ขอให้มีฉีดแต่ทำไมเราต้องฉีดสิ่งที่คุณภาพต่ำแต่นำเข้ามาราคาสูงด้วยดูอย่างลาวสิเขาเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาฉีดให้ประชาชนของเขาอีกท่านบอกว่าหมอออกมาขอร้องให้ประชาชนฉีดวัคซีนจะขอร้องทำไมหมอประชาชนเขารออยู่ไหนล่ะวัคซีนโถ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 อีกท่านบอกว่าแบ่งไม่ลงตัวเลยยังไม่มีของหลอดละ10 บาทล้านหลอดก็เท่าไหร่แล้วอีกท่านบอกว่าทำไมไม่มีพอให้ฉีดทำไมต้องรอต้องมีคนตายอีกแค่ไหนฉีดแล้วจะตายก่อนคนอื่นไหมซิโนแวคไปแล้ว1 เข็มเป็นต้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ